ประสาน คือการบรรเลงหรือร้องคนละทางในเพลงเดียวกันและพร้อมๆ กัน อาจเป็นเครื่องดนตรีกับเครื่องดนตรี หรือร้องกับร้อง หรือดนตรีกับร้องก็ได้ เสียงของดนตรีหรือร้องที่แยกกันเป็นคนละทาง ย่อมมีเสียงที่ตกจังหวะเป็นคนละเสียงบ้าง รวมกันเป็นเสียงเดียวบ้าง เช่นเดียวกับหลักการประสานเสียงฮาร์โมนีของดนตรีสากล